สวัสดีค่ะโฆษกทรายตามสบายพัก ตอนนี้นะคะทรายอยู่ที่ศูนย์การทหารม้าสระบุรีค่ะ
ณแหล่งนี้ที่พักจิต
แล้ววันนี้อยู่กับพี่ๆนักศึกษาหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองบัญชาการกองทัพไทยรุ่นที่
ณแหล่งนี้ เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่
สิบห้า
ณ แหล่งนี้
วันนี้นะคะการสาธิตจะเป็นยังไงจะสนุกขนาดไหนนะคะกับการแสดงแสนยานุภาพยุทโธปกรณ์
เรามีสุขกว่าที่ใด ณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่
ไปชมกันค่ะ
วันนี้ทรายพาทุกคนมาชมยุทโธปกรณ์และความพร้อมของพี่ๆทหาร ที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ประชาชนทั่วไปจะได้เห็นถึงศักยภาพของกองทัพ แล้วก็การฝึกฝนอย่างหนักของพี่ๆทหาร เพื่อปกป้องประชาชนและแผ่นดินไทย ไม่ต้องพูดเยอะไปชมบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ เรามากันที่ศูนย์การทหารม้าเพื่อชมงานด้านการทหารของกองทัพบกเหล่าทหารม้า และการปฏิบัติการรบแบบเต็มรูปแบบที่สนามปืนใหญ่รถถังเปรมติณสูลานนท์ซึ่งภารกิจหลักๆของเหล่าทหารม้าก็คือเป็นหน่วยในการลาดตระเวน การเข้าตี การระวังป้องกัน แล้วก็ออมกำลังให้กับหน่วยใหญ่ รวมทั้งเป็นหน่วยหลักในการดำเนินกลยุทธ์ พอเราไปถึงก็โอ้โห คือว่าเราได้ชมแบบริงไซด์ใกล้มากๆ ฝุ่นนี้ตลบพรึบพรับพรึบพรับ ตื่นตาตื่นใจสุดๆ เสียงรถถังยิงปุงปังปุงปัง หมวกที่สวมอยู่เนี่ยถึงกับกระเด็นกันเลยทีเดียวค่ะ เราได้ชมการสาธิตการแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ การปฏิบัติการทางทหารของหน่วยรบทหารม้า การรบทางยุทธวิธี การใช้สัตว์บรรทุกต่าง การใช้อาวุธบนหลังม้า ซึ่งการใช้อาวุธบนหลังม้าในสมัยโบราณเนี่ยจะได้เปรียบในเรื่องของความคล่องแคล่วในการที่จะเคลื่อนที่ได้ดีขึ้น และทหารที่ต่อสู้รบบนหลังม้าเนี่ยก็มีข้อได้เปรียบในเรื่องของส่วนสูงแล้วก็ความเร็วที่ดีกว่า นอกจากนั้นเรายังได้ไปดูในเรื่องของการจัดแสดงยานรบในอดีต การจัดแสดงรถถัง การจัดหน่วยทหารม้าในระดับหมวด รวมถึงการปฏิบัติการรบพิเศษทางภาคพื้นดิน มีการรบด้วยรถถังให้ดูด้วยนะคะ ซึ่งในการชมสาธิตในครั้งนี้ มีคณะนักศึกษาจากสถาบันต่างๆ เกือบสิบหลักสูตรเลยนะคะ รวมถึงคณะนายทหารมิตรประเทศด้วย และหนึ่งในนั้นก็คือหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองบัญชาการกองทัพไทยรุ่นที่ สิบห้า ของสถาบันจิตวิทยาความมั่นคง สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ เราไปฟังพี่ๆนักศึกษากันดีกว่าค่ะ ว่ามาชมเป็นครั้งแรกแล้วก็ชมแบบริงไซด์ขนาดนี้เนี่ย เป็นยังไงกันบ้าง
กองกำลังทหารม้าศูนย์บ้านเรานั้นมีศักยภาพจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าประทับใจมากครับต่อการฝึกของกองกำลังแล้วก็ ยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย แต่ความคิดของผมเนี่ย เรายังพัฒนาต่อได้อีกนะครับ แต่ก็มั่นใจว่ากองกำลังทหารม้าของเรานั้นทหารที่รักษาความมั่นคงเนี่ย โหสุดยอดครับ ไม่แพ้ชาติไหนแน่นอน
ประทับใจเป็นอย่างยิ่งครับ วันนี้การแสดง การโชว์แสนยานุภาพของเหล่าทหารม้าสุดยอดมากๆเลยครับ
เรามีความโชคดีมากที่มีกองทัพไทยปกป้องเรานะครับจากศัตรูทุกด้านเลยนะครับกองทัพไทยเนี่ยได้ พัฒนาบุคคลนะครับเพื่อที่จะปกป้องเราอย่างเช่นหน่วยรบพิเศษนะครับและได้และได้มีการพัฒนาอาวุธเพื่อปกป้องประเทศชาติของเราด้วย
ก็วันนี้นะคะที่ได้มาที่ทหารม้าตรงนี้นะคะ ก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจ เพราะว่าไม่เคยได้มาเจอกับประสบการณ์แบบนี้อะค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่ประเทศชาติบ้านเมืองของเรามีทหารที่ทำให้เราอุ่นใจได้ค่ะ แล้วก็เห็นถึงศักยภาพของทหารม้านะ
ซึ่งวันนี้ผมมีความรู้สึกภูมิใจและอุ่นใจแทนประชาชนนะครับที่ได้เห็นแสนยานุภาพของยุทโธปกรณ์ของทหารไทยนะครับที่วันนี้ได้เห็นถึง วิวัฒนาการต่างๆรวมถึงณเทคโนโลยีณปัจจุบันที่สามารถที่จะ ล็อกเป้าหมายและก็ดำเนินการทางทหารได้อย่างแม่นยำและมั่นคง
ความพร้อมของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ไม่สามารถสร้างขึ้นภายในหนึ่งวัน แสนยานุภาพของกำลังทางทหารต้องผ่านการเตรียมการและฝึกฝนเฉพาะทางอย่างจริงจัง จึงจะสามารถแสดงศักยภาพอาวุธยิงวิถีโค้ง ด้วยการยิงพร้อมกันทั้งหมดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทหารม้า อัศวินแห่งสนามรบ